สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งครับกับคุณยาวตลาดไทยนะครับวันนี้จะพามาดูแปลงกล้วยที่กําลังตกเครือแล้วที่กําลังตกเครือแล้วก็มีตกบ้างแล้วเนี่ยครับไอ้ตกเครือแล้วใกล้จะห่อได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาดูตอนที่วิธีการสังเกตเนาะวันนี้หลักๆก็จะมีเรื่องของ วิธีการค้ำนะครับจะพาค้ำให้ดูนะครับจะพาค้ำให้ดูว่าค้ำที่ถูกต้องค้ำแบบไหนทําไมต้องค้ำนะครับวิธีการทํำยังไงบ้างนะครับแล้วก็เรื่องอะไรอีกอ่าวิธีสังเกตกล้วยที่ห่อได้แล้วกับที่ยังห่อไม่ได้นะครับแล้วก็ข้อดีของกล้วยนะครับที่เคยแนะนําไปในหลายๆคลิปนะครับทํายังไงให้ต้นเตี้ย ถ้าต้นเตี้ยแล้วเขามีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับออย่างแรกเลยเนาะมาดูเรื่องของอลักษณะกล้วยที่ห่อได้แล้วกับยังไม่ได้ยังห่อไม่ได้นะครับวิธีสังเกตนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงไหนชัดๆสักครู่ครับเนี่ยดูต้นนี้เนี่ยครับอันนี้เราค้ำแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูวิธีการค้ำเนาะ ค้าเสร็จแล้วดูนะครับลายไม้ที่เก็บลายไม้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้เราค้ำเสร็จแล้วนะครับสังเกตนะครับธรรมชาติของกล้วยนะครับเมื่อเขาตกปลีตกเครือออกมานะครับเมื่อเขาตกปลีตกเครือออกมาแล้วนะครับ สังเกตผลของเขานะครับดอกของเขาเนี่ยจะชีล้ลงดินนะครับเนี่ยครับดอกจะชี้ลงดินหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะค่อยๆพัฒนานะครับค่อยๆเจริญขึ้นนะครับดอกก็จะเริ่ม,กกมค่อยๆพัฒนานะครับดอกเขาก็จะเริ่มถ้าภาษาชาวสวนเขาเรี ra, ยกว่าตั้งทรงนะครับเขาจะเริ่มชี้ขึ้นฟ้าจะเริ่มบานออกอันนี้อันนี้ดอกอเดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูอันนี้นะครับเนี่ยครับรียังออกไม่สุดยังไม่บานบานยังไม่หมดนะครับดูนะครับลูกชี้ลงดินนะครับอันนี้ชี้ลงดินลงข้างล่างพอเสร็จแล้วเนี่ยลูกเขาจะค่อยๆนะครับจะค่อยๆกลางออกบานออกนะครับเนี่ยครับอาจจะมืดย้อนแสงนิดนึงนะครับค่อยๆบานออกพอบานออกเสร็จปุ๊บนะครับบานออกเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเหมือนอ๋อเมนเคือฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูพอเข้าบานออกเสร็จปุ๊บ เนี่ยครับเหมือนเครือนี้นะครับลูกเขาจะเริ่มชี้ขึ้นฟ้านะครับชี้ขึ้นฟ้าลูกจะชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับจนกระทั่งนะครับจนกระทั่งชี้ขึ้นฟ้าหมดแล้วนะครับเหมือนเครือนี้นะครับชี้ขึ้นฟ้าหมดแล้วทั้งหวีทุกหวีนะครับทุกหวีทั้งเครือนะครับถึงจะห่อได้นะครับอย่างเครือนี้นะครับถึงจะห่อได้เนี่ยครับต้องชี้ขึ้นฟ้าทั้งหมดนะครับเกสอนนะครับไม่จําเป็นต้องเด็ดนะครับ ไม่จาเป็นต้องเด็ดเกสรนะครับถ้าอยู่ในระยะนี้แล้วเราห่อได้เลยนะครับแต่ถ้ายังบานออกนะครับยังบานออกข้างนะครับยังชี้ขึ้นฟ้าไม่หมดนะครับไม่แนะนําให้ห่อนะครับยังห่อไม่ได้เพราะผลที่ตามมานะครับก็คือจะทําให้ลูกบอดเน่านะครับปลายลูกเสียหายอันนี้มีประเด็นอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เครือนี้นะครับสังเกตนะครับ ลายลูกเขาอะครับชนกับใบนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับอย่างนี้นะครับวิธีการนะครับเราจะต้องตัดใบทิ้งนะครับเราจะต้องตัดใบออกนะครับใบที่ชนกับลูกนะครับเนี่ยใบนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับตัดทิ้งได้เลยใบที่ชนลูกเพราะอะไรนะครับด้านนี้ก็เช่นกันนะครับเห็นไหมเราตัดเฉพาะส่วนใบที่ชนกับลูกออกนะครับเพราะอะไรต้องตัดออกนะครับเพราะว่า หวีกล้วยที่โดนที่ออกมาแล้วโดนใบโดนก้านใบนะครับในลักษณะนี้กล้วยเขาจะผิดทรงเสียทรงนะครับพอเขาเป็นหวีเป็นลูกใหญ่แล้วนะครับหวีเขาจะไม่สวยนะครับจะไม่ได้เรียงตัวกันสวยนะครับลูกที่ได้มาก็คือจะบิดเบี้ยวนะครับเสียหายอันนี้ต้องตัดทิ้งนะครับต้องตัดออกแล้วก็ปลีนะครับเราจะตัดปลีนะครับยาวประมาณหนึ่งคืบเป็นอย่างน้อยนะครับยาวกว่า ยาวพ้นจากวีสุดท้ายนะครับให้ดูเครอนี้ดูเครือนี้นะครับเนี่ยครับยาวประมาณหนึ่งคืบเป็นอย่างน้อยนะครับจากวีสุดท้ายนะครับหลักการวิธีการตัดตัดปลีนะครับไม่ต้องรีบตัดนะครับปล่อยให้เขาสุดก่อนนะครับไม่ต้องรีบตัดแปลงนี้ก็จะทําการห่อไปแล้วเอ้ยจะทําการคั้าไปแล้วนะครับยังไม่ห่อนะครับน่าจะเริ่มห่อสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอถุงนะครับอันนี้ครับการคั้านะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้การค้ำจะต้องปรับใหม่นะครับสังเกตนะครับมีมีก้านอันนึงนะครับมาอยู่ฝั่งเดียวกับปลีกับเครือนะครับต้องย้ายไม้นะครับย้ายให้เข้าให้ถูกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูหลักการค้ำที่ถูกต้องแล้วกันนะครับอันนี้ให้ดูนะครับมือจับถึงปลีนะครับนี่ครับข้อดีของกล้วยต้นเตี้ยนะครับแล้วทํายังไงให้ได้ต้นเตี้ยนะครับ อธิบายไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับวิธีการทําให้ต้นเตี้ยก็คือนะครับพยายามอย่าตัดใบออกเยอะนะครับเลี้ยงใบไว้เยอะๆต้นเขาจะเตี้ยเองนะครับต้นเขาจะเตี้ยเองยิ่งเราสางใบออกนะครับต้นจะยิ่งสูงชรุดนนะครับอันนี้จะทําให้ทํางานลําบากนะครับค้ายากหอยยากนะครับเก็บเกี่ยวก็ยากนะครับง่ายๆครับไม่ต้องตัดใบออกนะครับเลี้ยงใบไว้เยอะๆพยายามรักษาใบไว้ไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับ พอเกิดเชราก็คือใช้วิธีป้องกันร,รักษาเอานะครับพยายามอย่าพยายามอย่าใช้วิธีการตัดใบทิ้งนะครับเพราะยิ่งตัดยิ่งก็ยิ่งหมดนะครับเนี่ยครับนี่ครับ,รบยังบานอยู่เลยนะครับลูกยังอลูกยังไม่ชี้ขึ้นฟ้านะครับยังห่อไม่ได้นะครับแล้วก็ยังตัดรีไม่ได้นะครับ ต้องรออีกสักพักนะครับให้ปลีเขาออกมาให้ยาวกว่าวีสุดท้ายนะครับสักหนึ่งถึงสองคืบก็ได้นะครับสักสองคืบก็ดีนะครับหรืออย่างน้อยๆให้ได้หนึ่งคืบนะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับหอมทองปทุมเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการคั้มนะครับเรามีเครื่องมืออุปกรณ์อะไรบ้างเราคั้มอย่างไรมัดอย่างไรผูกยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวจะพามาดูการสาธิตการค้ำกล้วยนะครับเริ่มจากนะครับอุปกรณ์เครื่องมืออุปกรณ์เราที่ต้องมีนะครับอย่างแรกเลยก็คือตะขอนะครับเที่ยวหรือมีตะขอนะครับอย่างที่สองก็คือไม้เอ้ยไม่ใช่ไม้สิเหล็กน้ำนะครับเหล็กที่จะเราจะใช้เจาะรูนะครับเพื่อเสียบไม้ไผ่นะครับอย่างที่สามนะครับก็คือไม้ไผ่นะครับลำเดียวนะครับลำยาวๆเลยครับเนี่ยครับดูนะครับไม่มีง่าม ยาวเลยครับไม่ไผ่นะครับไม้ไผ่ลําเดียวตรงๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลืมไม่ได้ก็คือเชือกนะครับอาจจะใช้เป็นเชือกฟางธรรมดานะครับหาได้ง่ายทั่วไปเลยนะครับหรือจะเป็นเชือกชนิดเหนียวพิเศษที่ไวสําหรับค้ากล้วยโดยเฉพาะก็ได้นะครับแต่ตัวนี้จะหาง่ายหน่อยใช้วิธีมัดสองทบเอานะครับก็จะง่ายนิดนึงหาได้ง่ายนะครับเริ่มจากนะครับหาต้นต้นที่พร้อมจะค้านะครับ ต้นไหนพร้อมค้ำก็คือต้นที่มีปลีมีเครือออกมาแล้วเนี่ยครับออกปลีแล้วนะครับสามารถค้ำได้เลยนะครับออกปลีแล้วสามารถค้ำได้เลยนะครับเนี่ยครับต้นไม่สูงมากนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงใบไว้เยอะนะครับแต่ว่าก่อนจะค้ำนะครับสังเกตดูต้นซะก่อนนะครับอย่างต้นนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับมี่ามีกิ่งที่มาบัง มีกิ่งไม่เรียกว่ากิ่งสิเขาเรียกว่าก้านใบเรียกว่าใบนะครับมีใบที่มาบังไม้ไผ่ที่เราจะค้านะครับตัดทิ้งได้เลยนะครับตัดทิ้งแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับวิธีการนะครับวิธีการก็คือนะครับให้เรานะครับหันหน้าเนี่ยครับหันหน้าหาปลีกล้วยนะครับหาเครือกล้วยนะครับเครือออกมาทางไหนให้ไปยืนทางนั้นนะครับฝั่งที่เครือเข้าออกนะครับนี่ปลีออกทางนี้นะครับหันหน้าหาปลีกล้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะใช้เหล็กนะครับจะใช้เหล็กนํานะครับเหล็กเนี้ยใช้สําหรับเจาะรูนะครับลองเจาะให้ดูสิเจาะเจาะไหนครับจิตจิตนยเจาะเออเจาะเมือไารเจาะเมือไหร่นะเออเจาะให้ดูนะครับวิธีการก็คือเนี่ยครับเราก็จะใช้วิธีการเหยียบให้ลงไปประมาณสักอ่า25ิบห้าถึงส0สิบเซนแล้วเราก็ควงควงนะครับให้หลุมเขาใหญ่หน่อยเพื่อที่จะเอาไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับปักลงได้นะครับ วิธ aan, ีการก็ประมาณนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับหลักการก็คือเราหันหน้าหากกล้วยนะครับหาเครือให้กล้วยอยู่ซ้ายมือให้ไม้อยู่ขวามือนะครับกล้วยอยู่ซ้ายกล้วยก็คือเครือกล้วยเนี่ยครับที่เรามองเห็นเนี่ยกล้วยจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายมือไม้จะต้องอยู่ฝั่งขวามือนะครับเดี๋ยวจะพาทํานะครับสาธิตโอเคนะครับเริ่มเลยนะครับแล้วเราจะฝักหลุม ไกลขนาดไหนนะครับห่างจากต้นเนี่ยครับห่างจากต้นเนี่ยโดยประมาณก็คือหนึ่งถึงสองคืบนะครับโดยประมาณห่างจากโคนต้นนะครับห่างจากโคนต้นเนี่ยหนึ่งถึงสองคืบนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับโดยที่ให้ตรงกับปีนะครับสังเกตปีตรงไหนปักตรงนั้นนะครับห่างจากต้นกล้วยก็คือไม่เกินหนึ่งซอกละกันนะครับง่ายๆไม่เกินหนึ่งอกนะครับจากต้นกล้วยจากโคนกล้วยโอเคเราทําการเจาะลุมได้เลยบริเวณนี้นะครับ เราสังเกตแล้วว่าตรงนี้เหมาะโอเคเราก็ทําการเจาะนะครับวิธีการเหยียบแต่ว่าดินอาจจะแข็งนะครับบางพื้นที่ดินแข็งลองหน่อยครับการลดน้ําทําได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับดินแข็งอาจจะต้องใช้วิธีการตอกนะครับตอกนําอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยครับเหล็กที่เราใช้นำหลุมนะครับหลังจากที่เราเล็งแล้วนะครับเราก็จะทําการเจาะรูนะครับเจาะบริเวณห่างโคนต้นประมาณ1-2ึ่อครบนะครับเจาะเป็นรูเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้รูแบบนี้นะครับดูรูนะครับเราจะได้รูแบบนี้พอมีรูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทําการเอาไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ลำตรงๆเนี่ยครับดูนะครับเนี่ยครับไม่มีง่ามนะครับ สังเกตไม้ไผ no ่นะครับไม่มีง่ามนะครับตรงๆเลยเราจะค่อยๆแย่ขึ้นไปบริเวณซอกนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับจากต้องขยับเอานะครับเนี่ยครับบริเวณซอกเนี่ยครับโดยนะครับสังเกตยังไงว่าเราต้องรังตรงไหนนะครับสังเกตครับกล้วยอยู่ซ้ายนะครับหันหน้านี่นะฮะผมหันหน้าหากรล้วยนะครับกล้วยอยู่ซ้ายมือไม้อยู่ขวามือนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วปากเลยนะครับปักลงหลุมที่เราขุดเมื่อจาะเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยครับกวกดให้แน่นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับลายไม้นะครับเราไม่ต้องเก็บนะครับสังเกตลายไม้นะครับเราไม่ได้ทําอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเสร็จแล้วทำการมัดเชือกเนี่ยครับเชือกที่เราใช้มัดนะครับจะเป็นเชือกฟางนะครับหาได้ง่ายนะครับวิธีการก็คือ นี่ครับเชือกฟางจะหาได้ง่ายหนักกน่ใจเชือกฟางใส่หรือเปล่าท่านใสโอเคเดี๋ยวสองทบนะครับใช้เชือกฟางรเราจะมัดเป็นสองทบนะครับก็คือมัดสองครั้งแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะดันไม้นะครับหาต้นกล้วยนะครับ ดันไม่หาต้นกล้วยนะครับดันให้ชิดเนี่ยครับดให้ชิดเลยยิ่งชิดยิ่งดีนะครับยิ่งชิดยิ่งแน่นเนี่ยครับประมาณนี้เราก็มัดเชือกมัดเชือกได้เลยนะครับประมาณนี้ครับเท่านี้นะครับก็เสร็จแล้วครับวิธีค้ำนะครับอันนี้คือวิธีค้ำโดยนะครับเราจะใช้วิธีการมัดเป็นสอง องข้อก็ได้ข้อแรกอาจจะอยู่ต่ำๆหน่อยข้อที่สองอยู่บนนี้ก็ได้กรณีที่มีเวลาหรือช่วงที่มีลมแรงแต่ถ้าลมไม่แรงมากเรามัดข้อเดียวแค่นี้ก็พอเพียงพอนะครับเสร็จแล้วมาดูที่ปลายไม้นะครับเดี๋ยวให้ดูปลายไม้กันอีกรอบเดี๋ยวให้ดูปลายไม้นะครับเนี่ยครับหลายคนสงสัยนะครับปลายไม้เก็บยังไงนะครับกล้วยอยู่ซ้ายไม้อยู่ขวาเลยครับไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องมีง่ามนะครับไม้ไผ่ลำเดียวตรงๆเลยเนี่ยครับเชือกที่เรามัด ใช้วิธีมัดสอทบ2รอบเอานะครับแล้วก็เจาะหลุมเนี่ยครับบริเวณหลุมที่เราปักไว้การค้ำนะครับช่วยนะครับประโยชน์ของการคำ้ำก็คือนะครับเป็นการพยุงลำต้นข้อดีอย่างแรกเลยก็คือพยุงลำต้นให้สู้ลมนะครับลมแรงนะครับโอกาสหักล้มเสียหายก็จะช่วยลดน้อยลงนะครับก็จะไม่หักง่ายนะครับ อย่างที่สองประโยชน์ของเขาก็คือว่าเป็นการพยุงเครือนะครับเราที่เราเห็นนะครับเห็นเครือนะครับข้างบนนียครับในวิธีการห่อนะครับเราจะทําการขึ้นไปห่อโดยนะครับจะมัดเชือกนะครับกับไม้ไผ่มัดหลังกับเครือกล้วยไว้นะครับมัดหลังไม่ให้เขาหลุดร่วงลงมานะครับเพราะว่าต้นกล้วยไม่สามารถรองรับน้ําหนักของเครือได้นะครับเครือค่อนข้างใหญ่หนักสิบกว่าโลนะครับบางแปลงบางสวนอาจจะถึง20โลนะครับ เราจําเป็นต้องมัดปลายไม้นะครับไว้กับงวงไว้กับเครือนะครับอันนี้คือประโยชน์ของการค้ำนะครับช่วยพยุงลาต้นนะครับให้สู้ลมนะครับแล้วก็พยุงเครือไม่ให้หักไม่ให้กล้วยหักคอนะครับประมาณนี้ครับวิธีการค้ำนะครับสงสัยประการใดนะครับโทรปรึกษาโทรถามได้นะครับกล้วยที่ตกลีแล้วนะครับอายุก็จะประมาณ6เดือนเต็มนะครับ บางแปลงนะครับสมบูรณ์นะครับ5เดือนครึ่งก็เริ่มตกเครือตกปลีแล้วนะครับแปลงนี้6เดือนแล้วนะครับตกปลีละก็ประมาณนี้ครับเกษตรกรที่สนใจปลูกนะครับต้องการมีตลาดรองรับนะครับของเรามีระบบทําสัญญาประกันราคานะครับปลูกเยอะมีตลาดรองรับโดยหน้าโรงงานเราอยู่ที่สูงเนินนะครับโคราชนะครับอําเภอสูงเนินโคราชนะครับเนี่ยครับอันนี้คือค้าไปแล้วนะครับอันนี้ค้า2เปาะ สองสองข้ออย่างที่ว่านะครับนี่หนึ่งข้อนี่หนึ่งนะครับคำสองข้อนะครับสังเกตดูนะครับผมจับปลีได้เลยครับไม่สูงนะครับกล้วยจะต้นเตี้ยนะครับแปลงนี้ต้นจะค่อนข้างเตี้ยเพราะว่าเราเลี้ยงใบไว้เยอะนะครับไม่ตัดใบทิ้งนะครับแบบนี้ยังห่อไม่ได้นะครับรอลูกชี้ขึ้นฟ้าก่อนแล้วก็ปลีก็ยังตัดไม่ได้นะครับรออีกสักอาทิตย์นึงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพออาทิตย์หนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยรีเขาจะออกสุดเขาจะบานสุดละเราก็จะตัดนะครับห่างจากหวีสุดท้ายเนี่ยครับประมาณสักครบหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับกับเกษตรกรที่สนใจปลูกนะครับเรามีชุดทดลองนะครับตั้งแต่สิบหน่อขึ้นไปมีบริการส่งเครี่นะครับส่งได้ทั่วประเทศเลยสิบหน่อขึ้นไปนะครับสนใจติดต่อได้ที่เบอร์0 9 2ย์เก้าสองห้าสี่แปดแปดหกสามหนึ่งนะครับ อีกครั้งนะครับเบอร์092548 8631หนะครับหรือติดต่อได้ทางไลน์นะครับไลน์ที่เบอร์ศ62 115 1426หนะครับหรือต้องการมารับหน่อเองนะครับเรามีหน้าร้านอยู่คลอง15นะครับมีหน้าร้านอยู่คลอง15นะครับสนใจโทรมาได้นะครับสั่งจองล่วงหน้า1วันนะครับได้หนอสดใหม่สวยๆราคาเป็นกันเองนะครับระหว่างปลูกไปแล้วนะครับ เราให้คําแนะนํานะครับตลอดอายุการเก็บเกี่ยวนะครับเราให้คําแนะนําตลอดอายุการเก็บเกี่ยวเลยโทรปรึกษาเราได้โอเคนะครับสําหรับวันนี้สวัสดีครับ